สวัสดีค่ะ
ทุกคนวันนี้ชิคกี้พายมีข่าวดีจะบอกวันนี้นะทุกคนเด็กๆอ่ะไม่ได้ไปโรงเรียนแต่ว่าโอ้ my god ชิคกี้พายอ่ะมีอะไรอยากจะเล่นกับเด็กๆนี่รับรองมันจะต้องสนุกแน่ๆแต่ก่อนที่ชิคกี้พายอ่ะจะพาทุกคนอ่ะไปเจอกับลูกๆของชิคกี้พายแล้วก็ ได้ยินเสียงหลายคนเลยอ่ะงั้นอ่ะเราไปดีกว่าทุกคนอุ้ยแต่เดี๋ยวก่อนให้เวลาสามวิกดติดตามชิคกี้พายตอนนี้และอย่าลืมกดกริ่งด้วยนะจ๊ะทุกคน กดติดตามชิคกี้พายตรงนี้และกดกระดิ่งด้วยนะนี่มีคนถามชิคกี้พายหลายคนเหลือเกินนะนี่คอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ โอ้นี่อ่ะ ไทดัสมันถ่ายรูปอะไรแบบนั้นอ่ะนี่อันนี้ชาเลตค่ะทุกคนตอนนั้นคือกว่าจะได้รูปนะคือแบบมันยากมันสาหัสนะ เฮ้ย เขาอยู่หรือเปล่า ได้ยินเสียงไหมทุกคน เฮ้ยทำอะไรกันนะ
ก็
กำลังเล่นกันอยู่
จะแอบซ่อนกลาง
จะแอบซ่อนกันเฮ้ยชาเลตทำอะไรอะลูก
ชาเลตเต้นบอกสิชาเลตเต้นอยู่ ใช่
โอ้ยเดี๋ยวไทดัสเมื่อกี้อะยูบอกว่าอะไรนะยูจะทำอะไรนะลูก
จะแอบตรง
งั้นเอาแบบนี้นี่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 ฟัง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 เอาอย่างนี้ดีกว่า ค่ะ
ชาเลตชาเลตแอบตรงนี้เดี๋ยวมาไม่โน้น
โอ้ยไทดัสมันไม่ได้มันไม่ได้กติกานี้มันไม่ได้เอาอย่างนี้ไหมอะถ้าทุกคนอยากเล่นซ่อนแอบอะมันไม่มีใครฟังจริงเลยเอางี้เอางี้ถ้าทุกคนอยากจะเล่น
เมื่อกี้ไทดัสจะเอามาไม่โน้น
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไทดัสจะเอามาไม่โน้นแอบตรงนี้
โอเคฟังชี้พายแป๊บนึงนี่สำหรับค่ะนี่นี่นี่เดี๋ยวก่อนชาเลเดี๋ยวก่อนชาเลเดี๋ยวก่อนฟังมามี่ก่อน
เมื่อกี้ไม่เห็นเอาไปอยู่ข้างนอก
อะไรเห็นซอมบี้อยู่ข้างนอกจริงเหรอเอาอย่างนี้ดีกว่าเราอ่ะไม่ต้องไปสนใจเรื่องซอมบี้หรอกใครที่เล่นซ่อนแอบแล้วชนะเลิศได้กินพิซซ่า อ้าวแล้วคุณนายล่ะจะเล่นกับเขาหรือเปล่า
แน่นอนอยู่แล้วฉันเล่นสิ
โอเคงั้นอ่ะใครจะเป็นคนเล่นซ่อนแอบใครจะเป็นคนหาใครจะเป็นคนหลับตายกมือใครใช่ไหมโอเคงั้นอ่ะฉันอาจจะไปเล่นซ่อนแอบชาเลตพร้อมหรือเปล่าชาเลตพร้อมไหม โอเคถ้าชาเลตพร้อมอ่ะฉันก็พร้อมแค่นั้นนับนะไปเลยชาเลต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 ตรงนั้นไม่ได้หรอก
ชาเลตชาเลตชาเลตอยู่จะซ่อนตรงนี้เหรอ ชาเลตเข้าไปข้างในอีกเข้าไปข้างในอีก เข้าไปข้างใน
นี่ทุกคนไท ดาต้องไม่เชื่อแน่ว่าชิคกี้พายอ่ะแอบซ่อนอยู่ในนี้อุ้ยชิคกี้พายขอแอบในห้องน้ำดีกว่า แต่ว่ามันน่าจะโล่งเกินไปอ่ะไม่เอาดีกว่าห้องน้ำ พวกชิคกี้พายกับชาเลตอ่ะมันจะต้องซ่อนตัวอยู่ข้างบนแน่ๆเลยอ่ะคุณนายอ่ะซ่อนที่ชั้นสองนี่ดีกว่า
สิบแปดสิบเก้า ยี่สิบ ทะเลดูไหนนะ ไม่มีอ่ะ
ห้องเสื้อผ้าชิคกี้พายจะแอบอยู่ในห้องเสื้อผ้านี่แหละไทดัสอ่ะมันไม่มีทางหรอกที่มันจะรู้ว่าชิคกี้พายอ่ะแอบอยู่ในนี้โอเค เฮ้ย โอ้ อยู่ในห้องน้ำไม่ได้แน่ๆเลยอ่ะเดี๋ยวยังไงอ่ะถ้าไทดัสลงมาไทดัสจะต้องมาเปิดห้องน้ำแน่ๆเลยอ่ะ เดี๋ยวคุณนายอ่ะลงไปข้างล่างดีกว่าไทดัสจะต้องคิดไม่ถึงแน่ๆ
มันจะอยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า ไม่มี
โอเคงั้นอะชิพายอะชนะแน่ๆแล้วพิซซ่านะชิพายก็ไม่ต้องเสียเงิน
ไม่เห็น
โอ้ยเมื่อกี้ไทดัสอะเข้ามาในห้องนี้แล้วอะเกือบเห็นชิพายเฮ้ยเราอะต้องหาที่ใหม่ ชิพายว่านะไทดัสอะจะต้องไม่คิดว่าเราอะอยู่ในห้องนอนเราอะไปในห้องนอนดีกว่า เอ้าชาเลอยู่นี่เหรอ ชาเล ชาเลมามี่อยู่ด้วยได้ไหมชิพายอะอยู่ด้วยชาเลนี่แหละ
ด้วยค่ะเลย
โอเคโอเคโอเคงั้นนะมามี่จะอยู่กับชาเลไทดัสอะคิดไม่ถึงหรอกว่าชิคกี้พายกับชาเลตอะอยู่ในนี้แต่ว่าตอนเนี้ย ขอให้มันไปหาคุณนายข้างล่างดีกว่าชิพายว่านะคุณนายอะต้องคิดว่ามันอะชนะโอเค ฉันจะซ่อนตัวที่ไหนดีอะตัวฉันก็ ก็เล็กซะด้วยสิ อุ้ยฉันจะแอบตรงนี้แหละ ไทดาจะต้องคิดไม่ถึงแน่นอน
มันจะอยู่ข้างล่างดีกว่า
ชาเลตเมื่อกี้ไทดัสอะมันเข้ามาในห้องนอนอีกครั้งหนึ่งอะที่ไว้เกือบจะไม่รอดแล้วดีนะที่มันไม่ก้มลงมาทางเตียงนี้อะโอเคชาเลตงั้นอะเราอะไปหาที่ซ่อนใหม่ไปวิ่งไปหาพี่เฟิร์นแล้ว เร็ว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 
ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ห้องน้ำไปดูดีกว่า ไม่รู้ ไม่มีอ่ะ เห็นชิคกี้พายไหม
อะไรนะ
เห็นชิคกี้พายไหม
ชิคกี้พายเอาไม่ได้อยู่กับไทดัสหรอ
ไม่ได้อยู่กับเธอนะมันแอบ
หรอชิคกี้พายไปแอบไหนอะพี่พี่ไม่เห็นนะ
แค่บอล
ชิคกี้พายอยู่ข้างล่างหรือเปล่าไทดัสไปดูมาแล้วยัง
ไม่มี
ไม่มีหรอไทดัสไปดูในกล้องวงจรปิดของชิคกี้พายไหมอะมันมีกล้องวงจรปิดนะเราไปดูกันไหม
มามีฝนดูกล้องดีกว่าดีกว่า ดูหน่อยนะ คุณนาย มาไม่อยู่นี่ไหม มันเป็น อันมีเสียงอย่างนี้อ่ะ
ว้ายไทดัสเห็นคุณนายได้ยังไงอะ อุ๊ยนี่เธอเห็นฉันเป็นคนสุดท้ายใช่ไหมไทดัสรู้ได้ไงว่าคุณนายอยู่ตรงนี้อะ
ก็เมื่อกี้ฉันกระโดด นี่
อะไรอะไทดัสเราโทรศัพท์
นี่ มันคือกล้อง
เฮ้ย ทำไมหนูฉลาดอย่างนี้ล่ะนี่จะบอกให้รู้ไหมในโทรศัพท์มามี่เนี่ยมันมีกล้องวงจรปิด ตอนนี้อยู่ยังหามามี่กับชาเลตไม่เจอใช่ไหม
ใช่
งั้นเราไปตามหาในกล้องนี้ดีกว่าโอเคนี่ไงไทดัสนี่ไงมามี่วิ่งเข้าไปในห้อง ห้องเสื้อผ้า แล้วทำไมยูไม่เห็นมามี่ยูล่ะ งั้น เราไปหาดีกว่าไปเร็ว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  เธอช้าแบบนี้เราจะหามามี่ไม่เจอสักทีนะ
ไม่เมื่อกี้มันอยู่ที่ห้องกระดาษ
เร็วๆใช่ เร็วๆสิ เบานะ เสียงอะไรอ่ะ
ก็เมื่อกี้มาเสียงฉันกับ
เดี๋ยวก่อน เฮ้ย นั่นมันใครเดินผ่าน
ตรงนั้นน่ะ
มีกระเป๋าคุณนาย
นี่เราไปดูกล้องวงจรปิดข้างบนดีกว่าไปเถอะ
โอเค
ไปเร็ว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  นี่ไทดัส ดูนี่ เฮ้ย ทำไมตรงตรงนี้เมื่อกี้มัน มันไม่มีนี่นะแต่ทำไมตอนนี้โครงกระดูกเยอะอย่างนี้ล่ะ
ไม่มีหนัง
เฮ้ย ไทดัส
มันได้นี่อ่ะ
ใช่ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
แล้วเมื่อกี้มันเจออยู่ในตรง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
มันอยู่ตรงนู้นน่ะ
นี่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  เฮ้ย
เฮ้ย มันเจออยู่ในห้องอันนี้
เฮ้ย แล้วเดี๋ยว ไทดัสแล้วผู้ชายคนนี้เป็นใครอะ
ผี
ไฟกระพริบ เฮ้ย เฮ้ย หายไปแล้วอะทำไมไม่มีใครแล้วอะ เฮ้ยไทดัสไปดูห้องนี้สินั่นน่ะแสงมันกระพริบจากห้องเนี้ยใครอะ เฮ้ยใครอยู่ในห้องนี้อะ เฮ้ย เฮ้ยเสียงมันดังจากข้างนอกไทดัสไปเลยไปเลยไปเปิดผ้าม่านเร็ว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  เจอตัวแล้วโอ้โห นี่
นี่เจอฉันได้ยังไงเนี่ยอุตส่าห์แบบหลบแบบอันนี้แล้วนะ
มา
เฮ้ยงั้นน่าแสดงว่าฉันน่ะก็ชนะสิโอ้ว่าแต่เธอเห็นใครก่อนระหว่างฉันกับชาเลตไม่งั้นน่ะเราอ่ะจะตัดสินคนชนะไม่ได้ไง
ยังไม่ต้องไปสนใจหรอกว่าใครชนะแต่เธอมาดูนี่ก่อน เธอดูนี่สิเมื่อกี้เมื่อกี้เธอได้เห็นคนขึ้นมาที่ข้างบนนี้หรือเปล่า
ฉันจะเห็นใครล่ะก็ฉันน่ะคอยแบบหลบหลบซ่อนๆไม่ให้ไทดาอ่ะมันเจอฉันฉันน่ะไม่อยากจะเสียแต่ว่าเอ้า เสียงอะไรอ่ะไหนอ่ะเมื่อกี้เธอว่าอะไรนะฉันงง
นี่เธอเธอดูนี่สิ
เฮ้ยทำไมมีกระดูกเยอะแยะแบบนั้นน่ะ
ก็ใช่ไง
แล้วข้างบนนี้เมื่อกี้อ่ะฉันกับชาเลตอ่ะเพิ่งออกมาจากห้องนี้แล้วทำไมไม่มีผู้ชายชุดดำ แต่ แล้วไฟกระพริบ หรือว่ามันจะเป็นผีอ่ะชาเลตเมื่อกี้เห็นใครไหมอ่ะ
แค่ผี เห็นผีมันมีตาแดงแดงใหญ่ใหญ่
ทุกคนพวกเราอ่ะจับได้จากกล้องวงจรปิดเนี่ยมันเหมือนแบบอะไรไม่รู้อ่ะ นี่แต่ว่าเธอ ข้างล่างอ่ะ มันไม่มีใครนะ
ไม่มีเธอ
มันขึ้นมาได้ไงอ่ะ
เธอดูที่ชั้นสองสิที่ชั้นสองอ่ะเธอเห็นเงาดำๆนั่นไหม
จริงด้วย มันไปได้ไงอ่ะ แต่ว่าเมื่อกี้อ่ะฉันวิ่งขึ้นวิ่งลงอ่ะมันก็ไม่มีอะไรนะหรือว่า มันจะเป็นวิญญาณคนนะทุกคนเฮ้ย ชิพายว่านะมันจะต้องไม่มีอะไรแบบ ไม่ชอบมาหากลอ่ะนี่ฉันว่านะเออธนัทจะไปกินพิซซ่าไหม
กินพิซซ่าใหญ่
ใจ พายว่านะเราอะค่อยมาพิสูจน์กันอีกทีหนึ่งไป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 
เร็วเร็วเร็วไทดัสเร็ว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 
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ
เร็ววิ่งวิ่งวิ่งไปไปไป
ฉันอยาก
ทุกคนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามชิคกี้พายด้วยนะคะชิคกี้พายรักทุกคนนะคะไปไปไป
เลย